เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะพอกับเพื่อนๆในคลิปหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะครับสิบห้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้ออื่นเป็นมื้อประกาศผลสลากรางวัลนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเสียวเบิ่งเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆจะออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะชนเหล็กเด่นฮวอนะครับเนาะนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวในสูตรนี้เดินมาทั้งหมดนะครับผมหางวดเนาะนะครับผมยังไม่มากนะครับเนาะกำลังดีกำลังดีนะครับเนาะหางวดนะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะจัดไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะมันสีมาในรูปแบบใดเดี๋ยวเฮาสีมาประมวลผลไปพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยนะครับผมในชุดนี้เนาะนะครับผมในช่วงบ่ายๆเนี่ยมื้อนี้ก็แดดนะครับเนาะ แดดร้อนนะครับวันนี้แดดร้อนนะครับผมอากาศนะครับผมบ่มีฝนนะครับผมฟ้าก็บ่ครึ้มนะครับมื้อนี้ก็สีแดดนะครับเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่โอ้ยนะครับเมื่อคืนนี่ปานฟ้าหัวนะครับเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่นะครับบึ้มบึ้มบึ้มเลยนะครับเนาะ เอานะครับผมเฮาสีมาเบิ่งเลขของเฮาเลยนะครับผมเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิประมวลผลไปพร้อมกันครับเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมมองได้แล้วว่าครับผมนะในเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆมีสองสูตรใด อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งเนาะสูตรที่หนึ่งแล้วมีสูตรที่สองอีกนะครับมีสูตรที่สองอีกนะครับผมอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีสูตรที่สองอีกนะครับเนาะวิ่งตัวเดียวสองสูตรเลยเด้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมจัดไปเลยนะครับในโค้งสุดท้ายนี่นะครับมันจะเป็นแนวไรนะครับเนาะอันนี้เป็นเลขล่างนะครับเป็นเลขล่างเดี๋ยวฮอสีมาประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะนะครับผม เลขในสูตรนี้นะครับผมฮอใส่หลักแสนสองครั้งหลักสิบบนอ่าหลักสิบบนหนึ่งครั้งอ่าสิบครั้งที่สามสองครั้งนะครับผมบ่มีค่าคงที่ได้เลขตัวเดียวโคโลเลยนะครับเนาะเฮาที่บวกกันไปเลยนะครับเนาะสองนะครับหลักแสนสองครั้งนะครับหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับเนาะหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นสอง นะครับเนาะ หลักสิบบนก็สิเป็นเลขศูนย์นะครับบวกศูนย์นะครับเนาะหลักสิบครั้งที่สามก็เลขเก้าเนาะนะครับเก้าสองเทียมมันก็สิเป็นแปด นะครับเนาะนี่นะครับเก้าสองครั้งมันจะเป็นแปดนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะตัวเดียวบวกกันเลยสามตัวนี่ครับสามสองศูนย์แปดนะครับเนาะสองศูนย์แปดบวกกันแล้วมันสิได้ศูนย์นะครับเนาะ เอาตัวเดียวนี้เลยนะครับตัวเดียวโคโลนี่เลยนะครับเนาะงวดต่อมาเลขออกศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้า นะครับศูนย์เก้านี่นะครับเนาะเลขศูนย์ตัวนี้ไปหลักสิบนะครับไปหลักสิบ นี่นะครับเนาะวิ่งตัวเดียว นะครับเพื่อนวิ่งตัวเดียวเลยเอาตัวเดียวทนๆเลยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับต่อมานะครับหลักแสนนะครับหลักแสนคือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งสองครั้งก็เป็นสองนะครับสอง หลักสิบบนเป็นเลขเจ็ดนะครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับ หลักสิบครั้งที่สามเลขเจ็ดอีกสองเทียเจ็ดเจ็ดเป็นสี่นะได้สี่ นะครับ บวกกันเลยนะครับเนาะ สองบวกเจ็ดบวกสี่นะครับสามตัวบวกกันแล้วมันจะได้เก้านะครับเนาะเอ้ยมันจะได้สามนะครับมันจะได้สามนะครับเนาะตัวนี้นะครับมันจะได้สาม นะครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้าบวกสี่เป็นสามนะครับเป็นสามเลขออกสามศูนย์สามศูนย์นะครับเลขออกไปที่สามศูนย์นะครับ สามศูนย์เลขสามนะครับมาที่หลักสิบเนาะ ตัวเดียวเลยเอาตัวเดียวนะครับตัวเดียวสำหรับสูตรตัวเดียวนะครับเนาะนะครับเรียกวันที่หนึ่งงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับผมเลขหลักแสนก็คือเลขสองนะครับสองสองก็เป็นสี่นะครับสองเทียนะครับเนาะเป็นสี่ หลักสิบบนก็เลขเจ็ดอีกนะครับเนาะเพราะว่ามันออกเจ็ดสองสองเทียนะครับหลักสิบครั้งที่สามคือเลขศูนย์ศูนย์สองเทียการเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ สี่บวกเจ็ดบวกศูนย์เนี่ยครับสามตัวนี้บวกกันสี่บวกเจ็ดบวกศูนย์นะครับบวกกันแล้วมันจะได้หนึ่งนะครับ จะได้หนึ่งนะครับเลขออกไปที่หนึ่งหกนะครับงวดต่อมาออกไปที่หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกนะครับเนาะ หนึ่ง หกนะครับ เลขหนึ่งไปหลักสิบนะครับเลขหนึ่งไปหลักสิบ เลขหนึ่งไปหลักสิบ นะครับเนาะ นี่นะครับเลี้ยววานที่นี่นะครับงวดต่อมาเนาะนะครับงวดต่อมานะครับประมวลผลไปเลยนะครับเนาะ หลักแสนคือเลขเก้านะครับเก้าเก้าก็จะเป็นแปด นะครับ หลักสิบบนก็คือเลขศูนย์ หลักสิบครั้งที่สามก็คือเลขสี่นะครับ สี่สี่เนี่ยมันก็จะเป็นแปดนะครับสี่สี่ก็จะเป็นแปดนี่นะครับเนาะเป็นแปดนะครับ วันที่นี่ แปดบวกศูนย์บวกแปดนะครับแปดบวกศูนย์บวกแปดมันจะได้หกเลยได้หก ได้หกนะครับเนาะได้หก นะครับ แล้ววันที่นี่เลขออกไปที่ตัวนี้นะหกสองนะครับเนาะหกสอง หกสองนะครับออกหกสอง เลขหกตัวนี้ไปหลักสิบ นะครับเนาะ หลักสิบนะครับวิ่งรูดเลยนะครับเนาะวิ่งก็ได้รูดก็ได้นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมงวดต่อมานะครับงวดต่อมานะครับเพื่อนเนาะงวดต่อมาเขาก็ไปเลยนะครับเนาะ แสนก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นสอง นะครับสองเทียเนาะหลักสิบบนก็เลขสามเนี่ยหาสามศูนย์เนี่ยเนาะ สาม หลักสิบครั้งที่สามก็เลขแปดแปดสองเทียก็สิเป็นหก นะครับบวกกันเลย นะครับสองบวกสามเป็นหาห้าบวกหนึ่งเป็นหก เป็นหกเอ้ย <laughs> สองบวกสองบวกสามเป็นห้าห้าบวกหกเป็นหนึ่งเว้ย เป็นหนึ่งนะครับเนาะเป็นหนึ่งมาเนี่ยมันออกสิบเอ็ดเด้นะครับเนาะนี่ละอันเข้ามาเนี่ยมันคือกันบาเลขสิบเอ็ดเข้ามาเนี่ยนะเลขสิบเอ็ดมันคือกันนี่เลยเด้ นะครับนี่นะครับเนาะมันคือกันอีหลีเลขสิบเอ็ดนะครับเนาะนี่นะครับซองลองอยู่นะครับเนาะออกสิบเอ็ดนะครับบานนี้ลักสิบตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับไปสองหลักเลยเพิ่นเนี่ย ไปสองอันเลยมาสองตัวเลยนะครับตัวเดียวมาสองตัวเลยมันโพดโพนะครับนะครับเอาสองตัวเลยมาสองตัวนะครับเพื่อนเนาะมันอยากมาดีไลเอาสองตัวเลยมาสองตัวมาเบิ้ลนะครับได้หนึ่งมาหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะนะครับแล้วงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้สิบหกนะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่มันจะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะเฮาสิประมวลผลไปเลยนะครับหลักแสนคือเลขสอง สองสองก็สิเป็นสี่ นะครับสี่ หลักสิบบนก็สิเป็นเลขห้านะครับเนาะ เพราะว่าสี่ห้าสามเนาะ หลักสิบครั้งที่สามนะครับก็เลขแปดนะครับ แปดสองเทียก็สิเป็นหก นะครับเพื่อนๆสี่ห้าหกนะครับ สี่ห้าหก นะครับสี่ห้าหกบวกกันมันสิเป็นยังไงสี่ห้าหกบวกกันมันสิเป็นห้าเด้ สี่บวกหกก็เป็นศูนย์สี่บวกหกเป็นศูนย์เหลือห้า สี่บวกห้าเป็นเก้าบวกหกกับบวกหกก็สิเป็นห้านะครับเป็นห้านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้นะครับ ห้านะครับเนาะ นี่นะครับห้าตัวเดียวโคโลเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะห้าวสันบามือสร้างว่าเนาะ จังบานจังนะครับเนาะบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ มันสีเข่าตะหลักสิบเด้นี่นะครับเนาะ มันเข่าหลักสิบนี่เข่าหลักสิบมาเลย ศูนย์กับมาหลักสิบสามกับมาหลักสิบหนึ่งกับมาหลักสิบหกกับมาหลักสิบหนึ่งกับมาหลักสิบงวดนี้หาไม่ใช่ว่าไปหลักสิบบ่นะครับเนาะนะครับหลักสิบของเรามีห้าหรือไม่นะครับมีห้าบ่หรือไม่นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะมันจะมีห้าหรือไม่นะครับเนาะเอาสิเบิ่งหลักสิบหลักสิบอยู่ไสล่ะ โอ้ยจะอยู่ไสแน่เด้อบาน หลักสิบของเราอยู่ไหนเอ่ยนะครับเนาะ หลักสิบของเรานะครับนี่เนาะหลักสิบนะครับหลักสิบของเราคือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับหลักสิบหลักสิบของเราหนึ่งสามห้าหกเก้านะครับหนึ่งสามห้าหกเก้านะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้มันก็สิเป็นหนึ่งสามห้าหกเก้าจำมานี่แล้ววันสูตรนี้นะครับมันหนึ่งสามห้านะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสามตัวนะครับมันเป็นหกตัวจับให้เหลือสามนะครับเนาะนี่นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรหกตัวจับให้เหลือสามนะครับมันจะเป็นสูตรนี้เนาะนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ นี่ครับคือหลักสิบตัวนี้ ตัวนี้เป็นสูตรหกตัวเลยจับคู่ขี้มันจะเหลือตัวเดียวนะครับเออมันจะเหลือสามตัวนะครับเนาะเนี่ยเหลือสามตัวสามตัวเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดมานะครับห้าเจ็ดเก้าเก้ามาสามห้าเจ็ดเจ็ดมาหกแปดศูนย์นะครับหกมาเขาจับโดยคู่ขี้ได้นี่คู่ขี้ทั้งใต้นี่เนาะนะครับเก้ามาเนี่ยศูนย์มาสามมานะครับหนึ่งมานี่นะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่นี้นะครับในงวดต่อมาเนี่ยกันนะครับหกมานะครับหกสองนะครับงวดล่าสุดเนี่ยก็หนึ่งมานะครับหนึ่งมางวดนี้นะหนึ่งสามห้านี่ครับหนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้าตัวนี้นะครับเนาะแล้วเลขห้าตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะชนนะครับมันจะชนเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะแล้วมันก็หลักสิบคือกันนะครับตัวนี้ก็เป็นหลักสิบนะครับเนาะ นะครับเห็นในตัวนี้มันกะมักมาหลักสิบนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวตัวนี้มันจะมักชอบมาหลักสิบนะครับ มันจะชอบมาหลักสิบนะครับในตัวนี้เลขห้าตัวนี้นะครับเนาะ นะครับนี่เขามาเขียนไว้นี่เนาะก็คือเลขสามตัวนี้นะครับตัวที่ชนมาตัวที่เขาตัดอันคู่ขี้ก็ขึ้นหนึ่งสามห้าตัวนี้แล้วบานนี้วิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวตัวนี้นะครับมันจะมักเข้าหลักสิบมันก็ต้องต้องไปหลักสิบบ่มันสิไปหลักสิบหรือไม่นะครับนี่มันเลขหานะเลขหานะครับวิ่งล่างตัวเดียวเขาได้เขียนหาสินี่เนาะห้านะครับเขียนใส่ใส่หลังมันคือเต็มแล้วมันนะครับเต็มแล้วดินะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเอาเลขหาตัวนี้เนาะเขียนใส่นี่ก็ได้นะครับเขียนใส่นี่ก็ได้นะครับเนาะเขียนใส่แก่นี่เนาะห้านะครับเนาะวิ่งตัวเดียว ห้านะครับเอามันมีสำนีบทสมมติตัวนี้นะครับเนาะเออมาพี่ก็ได้มาพี่ก็ได้นะครับเนาะมาพี่ก็ได้นะครับเนาะนี่นะครับ ก็บอกคักเกินนี่แหละอันนี้มันมีหมูมันเนาะนี่ครับห้าตัวเดียวเอาเอาไซส์นี้ละนะครับเบิ่งออกกี่ดอก นี่ครับวิ่งล่างห้าตัวเดียวนะครับแล้ววันที่นี่มันสิชนตัวนี้เด้นี่ชนตัวนี้ นะครับแล้วมันก็มาชนตัวนี้ นี่นะครับห้าวิ่งห้าเนี่ยครับเด่นสามนะครับรองห้าหรือไม่นะครับหรือที่เด่นหานะครับเนาะเด่นหาวอนะครับโค้งสุดท้ายนี่โค้งสุดท้ายเนี่ยหาเนี่ยมาแรงเลยห้ามาแรงนะครับหาก็คือแถบนี้นะครับ มันมีเข้าแต้มอยู่สองอันนี่คือหาเก้ากับหาศูนย์นะครับเพื่อนๆมันเข้าแต้มนี่นะครับนี่คือแต้มเฮาเนาะนี่ครับห้าเก้านี่สี่แต้ม ห้าศูนย์ห้าแต้มจังจังจังนี่ครับมีสองตัวนี่นะครับนี่นะครับเนาะห้าเก้ากับห้าศูนย์นะครับเนาะนี่นะครับมันที่เข้าแต้มนะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเฮาสิเบิ่งสูตรที่สองจะไปดูสูตรที่สองนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่ง นะครับอันนี้คือนะครับผมวิ่งล่างสูตรที่หนึ่ง นะครับตัวเดียวนะครับเนาะแล้วบานเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่สองนะครับบานจะได้เป็นตัวไหนเนาะนะครับสูตรที่สองนะครับ นะครับเพื่อนๆนี่คือวิ่งล่างสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเนาะสูตรที่สอง นะครับสูตรที่สองนะครับ ในสูตรนี้นะครับตัวเดียวคือกันเลยนะครับ แต่ว่ามันสิมักสิเข้าลักหน่วยเฮาเลยเขียนว่าหน่วยล่างนะครับเนาะเอานะครับเฮาเติมซื้อเข้าไปอีกนะครับวิ่งล่างนะครับหน่วยล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียว ชอบมาหน่วยล่างสูตรที่สองนะครับ อ่าสูตรที่สองนะครับเนาะวิ่งล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียว ชอบมาละหน่วยล่างนะครับเนาะเฮาสิไปเบิ่งการประมวลผลเลยนะครับเนาะการประมวลผลของเรานั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาใส่ตำแหน่งนี่มากไว้เป็นที่เรียบร้อยเด้ตำแหน่งเข้ามาไว้เลยเด้ สิบล่างสองครั้งร้อยครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สี่สองครั้งบวกเจ็ดคงที่ได้เลขตัวเดียวโคโลเลย นะครับเลขตัวเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับในสูตรที่สองนี่นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งได้เลขห้าตัวเดียวโคโลเลยนะครับวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขห้าสูตรที่สองจะได้เลขห้าหรือไม่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ได้ศูนย์สองเทียก็ได้ศูนย์ศูนย์นะครับวางศูนย์เลยนะครับร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนะครับ หน่วยครั้งที่สามคือเลขหนึ่ง นะครับร้อยครั้งที่สี่ก็เลขสามสองเทียเลยสองเทียเป็นหก มีบวกเจ็ดพร้อมใดนะครับเนาะวันธรรมดาเลย นี่นะครับเนาะ มีเลขคงที่ด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ธรรมดานะครับ บวกกันเลยนะครับศูนย์บวกหกก็ได้หก หกบวกเจ็ดเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งเอ้ยเว้ยโอ้ย โอ้ยประสาทกินเลยล่ะนะครับเนาะประสาทกินเนี่ย หกบวกเจ็ดเป็นหนึ่งพะนะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดโอ้ยหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกก็เป็นสามสามบวกเจ็ดจะเป็นศูนย์นะครับเนาะเฮ้ยมันกลับกันนะ สามบวกศูนย์บวกหกได้หกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสามสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ได้ศูนย์ ตัวเดียวได้เลยตัวเดียวเลยนะครับตัวเดียวเลยโคโลเลยนะครับเนาะเดียวโคโลเลยนะครับบานที่นี่นะครับเลขออกไปที่สามศูนย์ สามศูนย์บาทนี่เลขศูนย์ตัวนี้บ่ไปหลักสิบเด้ พี่มาหลักหน่วยพี่ ไปหลักหน่วยแล้วนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับมักมาหน่วยล่างนะครับเนาะบาทในงวดต่อมานะครับประมวลผลมาเลยหลักสิบล่างสองครั้ง นะครับสามนี่ละสามสามเป็นหกนะครับหก นะครับร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขห้า หน่วยครั้งที่สามก็เลขสอง ร้อยครั้งที่สี่เลขแปดสองเทียเป็นหก บวกเจ็ดจดบวกเจ็ดคงที่โอ้ยเหรียญพันนะครับบวกเจ็ดคงที่นะครับเนาะก็ที่บวกกันเลย หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นหกได้หก ได้หกตัวเดียวเลยนะครับได้หกตัวเดียวเลยบานที่นี่งวดต่อมาเลขออกไปที่ตัวนี้นะครับหนึ่งหกเนี่ย เลขหกมันมันไปไปสิบเอ้ยหน่วยเด้ไปหน่วยนะครับเนาะไปหน่วยนะครับ นี่นะครับเนาะนี่นะครับ วิ่งตัวเดียวสองสูตรเลยนะครับถ้ามันจับคู่กันได้บ่จับคู่กันได้บ่นะครับเนาะคู่กันได้หรือไม่นะครับเนาะ นี่นะครับ ต่อมานะครับงวดต่อมากับนี่นะครับหนึ่งนะครับ หลักสิบล่างหนึ่งหนึ่งเป็นสอง ครับเนาะ ร้อยครั้งที่หนึ่งแปด หน่วยครั้งที่สามเจ็ด ร้อยครั้งที่สี่สี่สี่เป็นแปด บวกเจ็ดคงที่เสได็นะครับเนาะ ไหนนะครับบวกเจ็ดคงที่บวกกันเลยแปดบวกสองสองบวกแปดเป็นศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้าบวกเจ็ดเป็นสองได้สองเลย นะครับได้สองเลยนี่นะ สองบวกแปดเป็นศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้าบวกเจ็ดเป็นสองได้สอง ได้สอง บานที่นี่ได้สองงวดต่อมาเลขออกหกสองเนี่ยหกสองนะหกสอง นะครับบานนี้เลขสองไป หลักหน่วย นี่นะครับเนาะหลักหน่วย งวดต่อมาบานนี่นะครับงวดต่อมาล่าสุดนี่ล่าสุดได้ตัวใดนะครับตัวเดียวนี่ได้ตัวใดนะครับวิ่งตัวเดียวได้ตัวใดล่าสุดนะครับ หกสองนี่กับหกหลักสิบล่างเนี่ยหกหกก็สิเป็นสองว่างสองนะครับ วางสองนะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็สอง หลัก หลักหน่วยครั้งที่สามก็เลขศูนย์ นะครับเนาะ แล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับ บวกเจ็ดยังไง สอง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 ศูนย์ศูนย์ศูนย์เขาบอกเอานี่ศูนย์นี่หลักสิบเอ้ยหลักร้อยครั้งที่สี่เนี่ยเว้ยนะครับเนาะนั่นแสนแสนละจังแสนละ บอกเย่นี่บอกผู้เดียวแต่นี่ปิด ปิดอันนี้ไว้โอ้เนาะ นะครับเนาะปิดเทปไปนะ นี่นะครับหลักสิบนะครับหลักสิบเนาะนะครับเนาะไปฮอดใส่ละฮอดนี่ละเอานะครับฮอดนี้ หลักสิบนะครับเนาะโอ้ยไปปิดปิดไปแต่เหิงบนนี่บ่ได้เบิ่งนะครับเนาะปิดเทปไว้นะครับมันหยุดนะมันบ่เดินเนาะ หนึ่งก็คือหลักสิบล่างนี่ครับหลักสิบล่างหนึ่ง สอง สองครั้งได้สองนะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขสองวางสองนะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับเลขเจ็ดวางเจ็ดนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่นี่นะครับนอกก็คือหก หก หกเป็นสองนะครับเป็นสองแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นี่ครับเจ็ดคงที่เนาะก็จะเป็นเลขหาตัวนี้บวกกันเลยนะครับเนาะในคลิปในไอ้งวดนี้นะครับเราก็บวกกันเลยสองบวกหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง นะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองมันเป็นสาม สามบวกเจ็ดมันเป็นศูนย์ นี่นะครับเนาะเป็นศูนย์ นะครับเพื่อนๆมันเป็นศูนย์นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเข้าเทียบสถิติให้เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าเลขงวดนี้มันเดินมาเพียงสี่งวดเท่านั้นนะครับเนาะสี่งวดในในเลขตัวนี้นะครับในสูตรที่สองนี่สอบมาหลักหน่วยเนี่ยมันที่มาสี่งวดแต่ว่าตัวนี้มาหางวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่งวดที่เป็นงวดที่หกนะครับมันมาก่อนนะครับตัวนี้มาก่อนเนาะนี่ครับคือสูตรที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับสูตรที่หนึ่งคือตัวนี้มันจะได้ศูนย์ สาม หนึ่งนะครับศูนย์ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง ห้านะครับตัวนี้นะครับศูนย์ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง ห้านี่นะครับเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับตัวสูตรที่สองนี่นะครับสูตรที่สองนี่มันมาที่หลังนะครับมาที่หลังสูตรนี้เนาะมาที่หลังมาที่หลังหนึ่งงวดนะครับเนาะ นี่นะครับสูตรนี้นะครับมันจะมาที่หลังหนึ่งงวดก็คือศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ศูนย์ นี่ครับเลี้ยวมาที่นี่สูตรนี่นะครับมันเป็นวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะตัวนี้นะครับมันจะเข้าหลักสิบนะครับเนาะ นะครับสามตัวนี้ไปหลักสิบตัวนี้นะครับ ศูนย์ตัวนี้ไปหลักหน่วยตัวนี้นะครับเลขหนึ่งตัวนี้ไปหลักสิบเลขหกตัวนี้ไปหลักหน่วย เลขหกตัวนี้มาหลักสิบเลขสองตัวนี้ไปหลักหน่วยงวดล่าสุดนี่ได้หนึ่งทั้งสองอันออกมาหนึ่งหนึ่งนะครับงวดนี้ได้หากับศูนย์นะครับ หากับศูนย์ไม่ใช่บอกหาศูนย์ใช่บ่ล่ะนะครับเนาะไม่ได้บอกหาศูนย์บ่นะครับเนาะไม่ได้มาโพดแทะนะครับเนาะโพดไหนนะครับเนาะนี่ครับอันนี้สามมาอันนี้ก็ศูนย์ ออกสามศูนย์เลย นะครับเนาะอันนี้หนึ่งกับหกนะครับหนึ่งกับหก ก็ออกหนึ่งหกเลย นะครับ อันนี้ก็หกสองก็ออกหกสองเลยเลย ออกหกสองเลย นะครับเนาะ ในส่วนนี้ออกหกสองอันนี้หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่ง ก็ออกหนึ่งหนึ่งพอนะ ไว้ทางมาตั้งแต่หนึ่งหนึ่งมันยังออก ห้าศูนย์มันเป็นยังสี่บ่ออก เลขงามก็รอนี่ห้าศูนย์เลขงามไหลเลขมงคลพร้อมนี่นะครับศูนย์นี่ก็เป็นเลขขยันนะครับศูนย์เป็นเลขขยัน นะครับตั้งแต่หนึ่งกับหนึ่งไพ่สีขึ้นมามันจะออกหนึ่งหนึ่งอันนี้วิ่งหนึ่งอันนี้วิ่งหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งพอนะเฮ้ยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับผมตั้งแต่หนึ่งหนึ่งมันยังออกห้าศูนย์เป็นยังสี่บ่ออกนะครับเนาะนี่นะครับห้าศูนย์มีในสูตรเราหรือไม่ นะครับเพื่อนๆเนาะที่มีบอลในส่วนเฮานี่นะห้าศูนย์นะครับตัวที่เข้าแต้มเฮาติ๊กไปพร้อมนี่นะครับเนาะนี่นะครับตัวที่เด่นนะครับเนาะก็คือนี่นะครับมันมันศูนย์ตัวนี้นะครับศูนย์ตัวนี้นะครับตั้งแต่ที่แรกๆนะครับพอลงคลิปให้เพื่อนๆที่แรกๆก็คือเราจับหลักหน่วยนี่นะครับเนาะนี่เขาจับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยมันเป็นเลขคู่นี่สองสี่สองแปดนี่นะครับเนาะหลักหน่วยมันเป็นเลขคู่นี่คือหลักหน่วยล่างนะครับเนาะเขาจับออกมาแล้วนี่ ห้าหกเก้าศูนย์ ห้าหกแปดเก้าศูนย์นี่นะครับก็เลขแปดมันติดดับไปเขาก็เลยกากบาทไปนะมันเหลือสี่ตัวนะครับแล้ววันที่นี่ เขาจับออกมาแล้วนะครับผมมันกระเด็นไปที่เลขศูนย์นะครับตัวบางใหญ่เขาเขียนไว้นะครับ เนี่ยเลขศูนย์ตัวใหญ่เลยนะครับเนาะลองแปดลองหกพสันวานี่หน่วยล่างศูนย์นะครับแต่ที่แรกหมดนะครับเนาะนี่นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะแล้วว่าเลขศูนย์ตัวนี้นะครับเลขศูนย์ตัวนี้มันชนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือกันตัวนี้ก็หลักหน่วยนะครับแล้วมันมาชอบมาหลักหน่วยนะครับตัวนี้มันสอบมาหลักหน่วยตัวนี้มันชอบมาหลักสิบนะครับในสูตรที่หนึ่งนี้มันชอบมาหลักสิบ นะครับศูนย์มาหลักสิบสามมาหลักสิบหนึ่งมาหลักสิบห้าหกมาหลักสิบหนึ่งมาสิบหน่วยเบ้ยนะครับเนาะมันเบิ้ลนี่นะครับเนาะ แต่ว่าสูตรที่สองนี่นะครับเนาะศูนย์มาหลักหน่วยหกมาหลักหน่วยสองมาหลักหน่วยหนึ่งมาหลักหน่วยหนึ่งหนึ่งมาสิบหน่วยเบิ้ลเด้นะครับเนาะงวดนี้นะครับเนาะมาได้เลขศูนย์นะครับมาได้เลขศูนย์นะครับเพื่อนๆศูนย์นะครับ จังบาดจังชุดเดียวนะครับชุดเดียวเลยนะครับเนาะนะครับผม นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะ เข้าเขียนไปถ่าเลยนะครับเขียนไปถ่าเลยนะครับงวดนี้มันจะต้องออกห้าศูนย์แน่ๆนี่เขียนไปถ่าโหลดนะครับเนาะนี่ไม่ต้องท่านออกหรอกเขียนไปโหลดนะครับมันมาสิเนาะนะครับมันมาทุกงวดเลยสามศูนย์หนึ่งหกหกสองหนึ่งหนึ่ง สี่งวดเลยครับ ว้ายเจ้ามือใหญ่บ้านแล้วนะครับเนาะ เจ้ามือใหญ่บ้านแล้วนะครับเพื่อนๆสี่งวดเนี่ยนะครับเนาะตัวเดียวทนๆนี่เจ้ามือนี่นะครับเพื่อนๆเนาะ เฮ้ย ไม่อยากผากเลยจักงัวจักกล้วยแล้วนะครับดูขอกบ่ยั่งแล้วนะครับเนาะจักหมูหมากาไก่เลยนะครับเนาะบ่ยั่งเลยท่านเป็นแบบนี้นะบ่ยั่งนะครับเนาะเจ้ามือกับเจ้ามือเถอะนะครับเนาะ ไม่มองอยู่นะครับย้ายบ้านเลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ ไปหาอยู่ในถ้ำนะครับไปอยู่ในถ้ำในลี่นะครับไปหาลี่ในถ้ำนี่ครับ นี่นะครับย้ายบ้านเลยทันทีนะครับเนาะ ไว้เลขอย่างสิโตเดียวถึกตึ้มตัวเดียวถึกตึ้มข่อยกันย้ายบ้านท่านแล้วว่าสั้นว่าเนี่ยข่อยเอาเงินใส่ละไม้มือเจ้าว่าสั้นว่าเฮ้ยนะครับเนาะสั่งว่าวุ้ย โผดโพพะโลพะไงนะครับเนาะห้าศูนย์ตัวเดียวพะนะแล้วก็มีความอยู่ในสูตรนี่ก็มีเด้อุ้ยนะครับไม่ มาสูนกันนะ ชนกันเอานี่นะครับเนาะ นี่นะครับสูตรเต็มนี่คือชุดเต็มของเรานะครับเนาะชุดเต็มสิบห้าชุดนี่นะครับแล้วก็ห้าศูนย์ตัวนี้มันก็อยู่ในสิบห้าชุดนี้ด้วยนี่ครับตัวที่เฮาวงนี่อยู่ในสิบห้าชุดนี่อยู่ในสิบห้าชุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าชุดนี่นะครับเนาะนี่นะครับชนแล้วนะครับห้าศูนย์นี่จังๆนะครับนี่นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเราก็จะนะครับผมในโค้งสุดท้ายเลยนะโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายมืออื่นจะมาโสกันอีกนะมืออื่นก่อนเลขออกนะครับเนาะนี่นะครับมันก็อยู่ในเลขดับนี้ด้วยนี่นะครับมันมาลี่อยู่นี่เองนะครับเนาะนี่นะครับ ห้าศูนย์มันมาลี่อยู่นี่นะครับนี่นะครับตัวที่มันไม่ติดดับมันติดดับหนึ่งสี่เก้าแปดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็จะ เออฟันฟันนะครับเนาะนะครับผมฟันธงเลยนะครับเนาะห้าศูนย์นะครับเนาะนี่นะครับห้าศูนย์นะครับ เข้าฟันไปที่ตัวนี้นี่นะครับเนาะที่เราฟันนะครับเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่นะครับโค้งสุดท้ายเนาะโค้งสุดท้าย เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ นะครับผม สิบหก สิงหาคม นะครับเป็นยังคือบ่เขียนน้ำบรรทัดนี่ละวะนะครับเนาะ เขียนน้ำบรรทัดมันจะเป็นอย่างละวะ เขียนไปขวมเป็นตัวทิพย์ตัวแดนนะครับเนาะนี่ครับเย้ยบาน ไม่เรียกหาคือหางเงาแท้ นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ จังปานจี้หนังตัวเดียวนะวิ่งล่างนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวสองสูตรนะครับเพื่อนๆนี่ครับได้ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์นะครับเพื่อนเนาะห้าศูนย์นะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะไปที่ห้าศูนย์นี่นะครับวิ่งล่างสองสูตรนะครับสูตรละหนึ่งตัวนะครับสูตรหนึ่งได้หาสูตรหนึ่งในศูนย์นะครับแล้วก็มันกับมาทุกงวดมากคนละหลักนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอเพียงสำนีนะครับผมลั่นเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะฟันธงโค้งสุดท้ายห้าศูนย์นะครับเนาะที่มีอยู่นี่นะครับสามหกสามสองห้าศูนย์ สามคู่นี่สามหกสามสองห้าศูนย์นะครับเนาะสามหกสามสองห้าศูนย์เด้อนะครับเนาะสามหกสามสองห้าศูนย์นะครับมีสามคู่นี้นะนะครับเนาะนะครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายให้ไปตัวนี้ฟันธงเลยนะครับห้าศูนย์นะครับผมนี่ห้าศูนย์ตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าเด่นที่สุดเพราะว่ามันกับเขาในสูตรหลักของเขาพร้อมแล้วมันก็ไปวิ่งตัวเดียวแล้วมันกับบอท่านหลายงวดนั่นเองความน่าจะเป็นมากที่สุดคือมันยังไม่หลายงวดนะครับเนาะมันกำลังเดินวาจังสั้นนะครับเนาะถ้าสิบงวดไปแล้วก็บ่ว่ากันนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้สามสี่งวดนี่กำลังดีเด้คันสิบ สิบห้า ยี่สิบไปแล้วเนี่ยเตรียมจะหลุดนะครับเนาะถ้าสี่ห้างวดกำลังดีนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเซลไว้เพียงสำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนน้อยอยู่ในแห่งแกมแรงตองเก่ามืออื่นเศร้านะครับเพราะจังมาโซเลขีตากันไหมนะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ